สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะของคุณคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในช่วงวันที่ 15-31 มกราคมมาดูกันว่าเรื่องใดสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเราก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ และคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะจ๊ะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง หรือบางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยก็เป็นไปได้ ช่วงนี้คนวันเสาร์คุณมีความสุขดีนะเนี่ย มีความสุขได้อยู่พร้อมหน้า พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานนะคะ ได้เจอหน้ากันได้พร้อมเพรียงกันนะคะ ได้ สังสรรค์ได้ปาร์ตี้ได้อยู่กันแบบมีความสุขนะคะ หรือบางคนได้เป็นครอบครัวนะคะ ได้แต่งงานมีครอบครัว มีบุตรหลานบริวารนะคะ มาดูกันเนาะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกกับคุณคนที่เกิดวันเสาร์ 15 ถึง 31 มกราคมนะจ๊ะ Nine of Pentacles การเงินจะดีขึ้นนะคะ Nine of Pentacles เนาะเป็นลักษณะของสวยโสดและรวยมากนะคะ คุณเป็นคนมีเงินนะ คุณเป็นคนที่หาเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง คุณไม่ค่อยพึ่งใคร ไม่ค่อยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร คุณเป็นคนชอบพึ่งตนเองนะคะ และช่วงนี้ก็มีเงินพอที่จะจับจ่ายใช้สอยอยากกินอยากซื้อ อยากทำอะไรตามใจตนเองก็จะได้ทำจะได้กินจะได้ซื้อนะคะ หรือช่วงนี้อยากทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมเนาะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ต้นไม้ ออร์แกนิก ขายของเพิ่มหรือทำอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักก็ได้ แต่ให้เกี่ยวข้องกับ พืชพันธุ์ธัญญาหาร เพาะปลูก ดอกไม้ต้นไม้แบบนี้จะทำได้ดีนะคะ แต่ที่แน่ๆคือการเงินดีขึ้น การเงินมีมากขึ้นนะคะ Two of Wands นะคะ ข่าวทางไกล ข่าวที่รออยู่ หรือความเติบโตในเรื่องของงานนะคะ การได้มีคนเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา ค้ำเข้ามาประคอง เข้ามาทำให้งานของเรามันเติบโตทำให้เงินของเรามันดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณรอข่าวทางไกล ข่าวที่มาจากแดนไกลหรือข่าวที่เกี่ยวข้องกับการงานนะ คุณจะได้รับข่าวเร็วๆนี้ โอ้โห แล้วมันเนี่ยจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ The Tower เนาะ ปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อะไรที่มันเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว รอข่าวนี้อยู่ดีๆมันก็เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บเลย หรือบางทีมันยังไม่ถึงเวลาเนาะ งานก็วิ่งเข้ามานะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องการเดินทางช่วงนี้ระมัดระวังอุบัติเหตุ การพลัดตกหล่นจากที่สูง ลื่นหกล้มมีดบาดประตูหนีบ ระมัดระวังตนเองนะคะ เพราะมันเป็น The Tower เนาะ อะไรที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งใจนะคะ การแบบเหมือนเขาเรียกว่า มีเรื่องให้ตกใจนะคะ Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของหญิงเก่ง หญิงแกร่ง หญิงม่าย คนที่เคยผ่านการมีครอบครัวนะคะ แต่คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวเนาะ เหมือนคนเกิดวันเสาร์เนี่ย เป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนดุ เป็นคนดุดันในตนเองเป็นคนพูดจาตรงๆ เหมือนบางทีก็อาจจะพูดขวานผ่าซากเลยก็ได้เนาะ พูดแล้วเขาเรียกว่าอะไร กระทบใจคนอื่น แต่คุณไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่ได้อยากให้กระทบใครหรอก แต่เราเป็นคนพูดจาแบบนี้เองนะคะ และ Queen of Swords เนอะเป็นลักษณะของคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็จะมุ่งหน้ามุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณคิดนะคะ และช่วงนี้เหมือนคุณเองก็มองไปที่ข้างหน้า อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณมีประสบการณ์คุณผ่านมันมาแล้ว แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ Page of Cup ข่าวดีเรื่องดีโอกาสดีๆ สิ่งที่คุณรอเนาะจากคนที่อายุน้อยกว่าบุตรหลานบริวารให้โชคนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารเนาะแต่มันไม่เหนือบาปกว่าแรงเนาะเพราะเรามีเงินนี่นะคะ มีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานเนาะบุตรหลานอยากได้ของเล่นอยากไปนู่นอยากทำนี่เนาะมันก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรืออีกในหนึ่งสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เรารอข่าวดีที่เรารออยู่กำลังจะเข้ามาหาเราเร็วๆนี้นะคะ งานที่มันเคยติดขัดเนาะมันจะดีขึ้น พอบอกว่าสวยโสดและรวยมากก็มีไพ่สองถ้วยเข้ามานี่คุณกำลังจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์โอกาสดีๆการได้เจอคู่ครองที่ดีนะคะเนี่ยข่าวดีในเรื่องของความรักมีคนอายุน้อยกว่าด้วยเนาะอยากเข้ามาทำความรู้จักอยากเข้ามาจีบอยากเข้ามาติดต่ออยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะคะมีไพ่ Two of Cups ไพ่ของเนื้อคู่ไพ่ของคนที่กำลังจะเจอคู่นะคะหรืออีกในนึงถ้าคุณแบบอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่โสดๆเนาะไม่อยากมีใครเบื่อและเรื่องความรักเนาะไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นในลักษณะของงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการติดต่อเป็นตัวกลางเป็นนายหน้า เป็นเซลล์ ขายประกัน งานแบบนี้มันจะสร้างเงินให้ด้วยนะคะหรือมีคนที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรนะคะไพ่ถ้วยเนาะหมายถึงความรักเนาะเขาเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเรานะคะ เนี่ย Eight of Wands เนาะใครรองานอยู่ใครตกงานอยู่เนาะคุณมีเกณฑ์ได้งานข่าวที่คุณรออยู่ในเรื่องของงานกำลังจะเข้ามาเป็นข่าวดีด้วยเป็นการเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นทำงานใหม่ ได้งานใหม่เนาะเปิดปีมานี้เนาะรองานอยู่สมัครงานไว้ยังไม่ได้สักทีเนี่ยมีเกณฑ์ได้นะคะ หรือมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายชิ้นงานใหม่ นวัตกรรมใหม่นะคะ ให้คุณได้ไปเรียนไปทำไปศึกษาไปเพิ่มเติม แต่มันเป็นโอกาสดีๆ โอกาสที่ดีนะคะ ถ้ามีใครหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการงานให้กับคุณให้คุณรับไว้นะคะ Four of Swords เนอะไพ่สี่ดาบนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนคุณเองลุยงานเยอะทำงานมาหนักเนอะช่วงนี้พี่ไพ่เตือนให้ระมัดระวังเนอะทั้งเรื่องของอุบัติเหตุและเรื่องของการพักผ่อนนะคะ การพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอนนะคะ นอนเยอะๆแล้วร่างกายมันจะฟื้นฟูนะคะ หรืออีกในหนึ่งมีเกณฑ์ได้รับการผ่าตัดเนอะบางคนอาจจะแบบ มาจากอุบัติเหตุ เลยต้องมีการถูกมีดหมอเจาะ ไม่มาก เนาะหรือเป็นลักษณะของการ นัดหมอเอาไว้ตรวจสุขภาพ อาจจะต้องมีเจาะเลือด อาจจะต้องมีบางคนนัดหมอฟันเอาไว้อาจจะต้องไปทำฟัน ไปทำศัลยกรรม ไปเสริมความงามนะคะ หรือไปพักผ่อนไปสปา ไปโยคะทำอะไรที่เป็นการพักผ่อนให้ร่างกายมันฟื้นฟูนะคะ โอ้โห ขึ้นต้น10ถ้วยลงด้วย10เหรียญ การเป็นครอบครัว การมีความสุข การได้อยู่กับครอบครัว ได้เงิน support มาจากครอบครัว ได้เงินมาจากทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะไพ่10เหรียญนะคะไพ่การเงิน การเงินที่ดีด้วยจาก9เหรียญจะเป็น10เหรียญเลยในช่วง2สัปดาห์ของเดือนมกราคมเนาะคุณคนเกิดวันเสาร์นะคะ มีงานใหม่ที่ดี มีโอกาสดีๆ ในเรื่องของงานเข้ามา ในเรื่องของความรักเข้ามา และในเรื่องของการเงินนะคะ ที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ ได้ที่ดิน ได้บ้าน หรือช่วงนี้เลขที่บ้านให้โชคนะคะ คนเกิดวันเสาร์เนาะ โอเคนะคะ เราอ่านให้ประมาณนี้ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line ค่าครูเราทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้ว ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีรอเรื่องใดไว้ทั้งเรื่องงานเรื่องความรักขอให้สำเร็จสมหวัง วันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ